วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาธุชนผู้มีบุญวัดภาวนามอนทรีออล ประเทศแคนาดา ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ พิธีภาคเช้า เริ่มด้วยพระอาจารย์ นำสาธุชนผู้มีบุญปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา บูชาพระรัตนตรัย และทุกท่านได้ทำบุญตักบาตรโดยมีกัลยาณมิตรสมทรงเอี่ยมสุวรรณ เป็นประธานกล่าวคำถวายสังฆทาน เนื่องในสหวาระวันคล้ายวันเกิด วัดภาวนามอนทรีออล ประเทศแคนาดา เรียนเชิญมาร่วมปฏิบัติธรรม ทุกวันอาทิตย์ ณ วัดภาวนามอนทรีออล ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทรศัพท์ หนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ แปดศูนย์ศูนย์ แปดหกสามเจ็ด และ หนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ เก้าหกเจ็ดเก้า ค่ะ